มาดิครับ ก็มาดิครับ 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 มาดิครับ เก็บไปสามตัว สวัสดีครับชาวเดสเกมเมอร์ท่านนี่ผม gongza ครับในเกม Marvel Rivals กันอีกแล้วครับ เล่นตัวยากๆมาเยอะแล้ว วันนี้มาเล่นตัวง่ายๆ เล่นชิวๆแต่ Ultimate บอกเลยว่าคุณสามารถเก็บหมดทีมได้ด้วยตัวคนเดียวเลยนะครับ ในส่วนของ Punisher นั่นเองครับจะโหดขนาดนั้นก่อนดูลืมกดไลค์กด sub กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผม และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า สาม ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ และก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด ที จี บี ดี สองศูนย์สองสี่ เพื่อรับส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง ห้าสิบบาท ก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับ และใครที่อยากเติม Warzone นะครับทั้ง พี ซี และใน mobile เติมโค้ดเกมก็รับเติมด้วยนะครับ และตอนนี้ลดราคาด้วยนะครับ ถูกลงกว่าเดิม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ใครสนใจอยากเติม ซี พี ราคาถูก สามารถจัดได้เลยที่ Termcodegame นะครับ และสำหรับใครที่อยากเติม Black Cell นะครับ ทาง Termcodegame ก็มีให้เติมด้วยนะครับผม ราคาถูกกว่าเติมเมนแน่นอน สามารถจัดกันได้เลยครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า ทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมใช้บริการกันนะครับ The Punisher ครับ อีกหนึ่งตัวละครสาย damage ที่เรียกได้ว่าเล่นง่ายมากๆนะครับพอๆกับวันด้ามัสซิมอฟเลยนะครับหรือ Scarlet Witch ครับ เป็นหนึ่งตัวละครที่มีปืนถึงสองกระบอกครับ เป็นในส่วนของปืนกล อ่าแล้วก็ปืนในส่วนของปืนลูกซองครับ สามารถสลับได้นะครับ หมุนลูกกลิ้งเมาส์หรือกด หนึ่ง สองอ่า ลูกซองก็ใครเข้าระยะใกล้มันก็สาดหน้าเข้าไป นะครับ แล้วก็มีในส่วนของคลิกขวาจะเป็นในส่วนของ skill ยิงควัน อ่าเอาไว้ถอยตัวเองด้วยแล้วก็มี damage นะครับคล้ายๆ skill ลูกซองแอชนั่นเองนะแล้วก็ skill E อันนี้เจ๋งฮะเป็นการเรียกป้อมปืนมานะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถขึ้นป้อมปืนแล้วก็ยิงได้เลยนะครับ ก็ถือว่า damage ค่อนข้างแรง แถม damage เป็น เอ โอ อี ด้วยนะ เท่าที่เห็นนะฮะเป็น damage ระเบิดเลย แล้วก็ left shift ครับ เป็นการใช้สลิงนะครับไปยังจุดต่างๆนะครับ เราจะสามารถสไลด์ไปได้นะครับผม ultimate อันนี้แหละ Final Judgment เนี่ยบอกเลยว่าโหดมากนะครับ ultimate เนี่ยคือการเปิดและหยิบอาวุธทุกอย่างที่ Punisher มีออกมายิงครับผมเรียกว่าโคตรเท่นี่ครับมาดูฮะ บอกเลยว่า damage โคตรโหดครับผม แล้วก็มีในส่วนของ passive ครับ อ๋อ คือถ้าศัตรูอยู่ข้างหลัง vision ของเออการมองเห็นเนี่ยก็จะมองเห็นอยู่แป๊บหนึ่งอ่า เห็นศัตรูที่อยู่ข้างหลังแป๊บหนึ่งฮะ อ่าเขาเรียกว่า mini mini wallhack <laughs> แล้วก็มีในส่วนของ team up นะครับ ability ครับ ที่จะ co กับในส่วนของ Rocket Raccoon ครับ เมื่อ ultimate ของของ Rocket Raccoon เปิดนะครับ จะทำให้กระสุนของ ตัวเราเนี่ยไม่จำกัด อ่า ใช่ไหมไม่จำกัดเลยนะครับ ก็ถือว่าโอ้ถ้า combo กันผมว่าแล้วว่าน่ากลัวมากครับสำหรับ combo นี้ combo ผมว่าไม่น่ามีอะไรมากนะมันเป็นตัวยิงอ่ะเล่นง่ายอยู่แล้วนะครับผมไปเข้าเกมดีกว่าครับผม ไปครับผมลุยกันครับกับ Punisher บอกเลยว่าเล่นง่าย แต่ ultimate บอกเลยว่าพลิกเกมได้เลยนะ มันเคลื่อนที่ได้ฮะ แถมนี่เจอพวกไอรอนแมนเจอตัวบินบินอย่างเงี้ยบอกเลยสนุกครับ <laughs> เราเลยยิงสนุกเลยฮะนี่ฮะไอ้บินบินเนี่ย ไอ้บินบินเนี่ยของชอบเลยฮะ เออบินโผล่มาเพื่อน ฮ่าโอ้ บินมาเพื่อนบินมา บินมานั่นแหละเพื่อนอ่าโอ้ ว่าไงเพื่อนลูกซองหน่อยไหม ไปไหนแล้วโอเคนี่ไงอ่าที่เป็น passive นะ โอเค โอ้ย ยิงไม่ตายทีเพื่อน เออ อัดหน้าไปอัดหน้าไปอัดหน้าไปสวยมาก ทำอะไรเพื่อนทำอะไรเพื่อนผมทำอะไรเพื่อนผมยิงสบายฮะตัวนี้ บอกเลยใครเอแม่นๆนะยิงไปเลยฮะ อะไรอะไร ไปไหนเพื่อน ไปไหน <laughs> เออไปไหนล่ะตัวไปไหนละ ตรงตั้งปงตั้งป้อมไม่ต้องตั้งแล้วมั้ง จริงเราตั้งก็ได้นะเฮ้ย อะไรอะไรเฮ้ยเกือบตายเกือบตาย โอเค เอ้ยไม่โดนน่ะ เลือดมันไม่หิว โอ๊ต เออ เออไปดิ ไปเลยเพื่อนนั่นแหละ โอ้ย โดนหลายทางโดนหลายตัวมากแต่ เราดัน payload ฮะ คือผมโดนหลายตัวครับทั้งสไปเดอร์แมนทั้งไอ้นี่เลย ตั้งป้อมก็น่าจะเหนื่อยอยู่แต่ว่าชิวๆครับเราไม่ต้องตั้งป้อมก็ได้ฮะเรายืนยิงสบายๆฮะ บอกเลยว่าตัวนี้เน้นยิงคมไว้ก่อน ไปฮะอุ้ยยิงอะไรมา ไอตัวบินบินในตัวลอยๆเนี่ยหยิบ พันนิชเชอร์ มาฮะ ฝั่งนู้นก็ พันนิชเชอร์ มาแล้วเหมือนกัน ขึ้นบนมา ฝั่งนู้นที่เมดนี่หว่า โอ้ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น ตั้งป้อมหน่อยไหม ไปเลยเพื่อน เออนั่นแหละ เออกดไปครับ โดนหรือเปล่าไม่รู้แต่กดไปก่อน โอเค เฮ้ยผมไม่ได้เปิดเสียงเสียงตัวละครพูดเหรอวะเอาผมตายเหรอเอ้าเอ้าเอายังไม่ตายอ๋อโดนโดนน้องน้องกิน ตายไปครับผมยิงสบายฮะ ยิงสบายครับ ยิงชิวครับผม อะไรเพื่อนอะไรเพื่อนโอ้โหยิงชิว อ่าเราแค่ละโคตร อ้าวตาย
The vehicle reached a checkpoint.
อ๋อผมไปเปิด ผมไปปิดเสียงเกมอินอินไว้ฮะ
Keep up the momentum.
<laughs> โทษทีก็ว่ายิงไปยิงมาทำไมไม่มีเสียงตัวละครพูดอะไรกันเลย เดเบตเรามาละ นี่ยิงชิว
Spider Zero, I promise you will reach the web.
เดินยิงชิวๆแล้วฮะไม่ต้องคิดเลยเยอะ ปืนธรรมดายิงก็ได้ฮะจริง บอกเลยยิงต่อเนื่องฮะตัวนี้ยิงสบายฮะ เอาเวนอมเหรอได้เลยครับอ่ะ เวนอมปะครับเออเวนอมก็เวนอมดิครับเวนอมก็เวนอมดิครับ มาดิครับอือโอ้โหบอกเลยหายหมด หายหมดเลยครับพี่ชาย เออ ตั้งป้อมหมัดหน้าเลยปะ ออกมาเพื่อน ขอแค่ออกมา ออกมา เออ ยิงยิงแต่เขาจะติดบ้าเอ้ย โอเคโอเค ลูกสองป่ะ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 เออมาดิลูกสองเราก็มีเพื่อน อะไรเพื่อนทำอะไร reload อย่าแม่นอย่าแม่นอย่าแม่นผมแม่นกว่า ถอยไปก่อนถอยไปก่อนถอยไปก่อน reload มันบินมันบินอยู่บินอยู่ โอ้หลายตัวมากเลยมันยิงผมอะมันไล่ยิงผมคนเดียวเลย
A nice deep freeze.
โอเค ยิงไปครับยิงไปครับยิงไปครับนั่นแหละฮะอุ้ย ยิงไปครับผมจะตายเพื่อนนัดเดียว ฆ่ามันเพื่อนสบายสบายยิงสบายเรายิงขนาดนี้แล้วเพื่อนโอเค
Another hit for Luna Snow.
อ่าอ่ามีคนมีคนลอย สวยมากเพื่อนเออ ultimate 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 เอ้า เอ้า นึกว่ามันไปไกลแล้ว <laughs> บอกเลยว่า ไม่ได้ เอ็ม วี พี ให้ตบฮะในส่วนของวันด้า <laughs> แต่ยิงมันจริงยิงมันจริงไม่ต้องคิดเยอะยิงไกลๆฮะขอแค่แม่นพอ
Singing lullaby.
ยิงไปฮะ ยิงไปครับผม mage อะเพื่อนผมดูที่ mage เราก็ ultimate ไปเหมือนกันครับมา มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ มาดิครับ เก็บไปสามตัว ไอ้นั่น ultimate โอ้โหนี่ผมตายอย่างนี้ผมตาย อย่างนี้ผมตายฮะ <laughs> ถ้า ultimate ใส่อย่างนี้ ยิงไม่ทันนะยิงไม่ทัน แต่ได้อยู่ได้อยู่ เมื่อกี้ถือว่าเก็บไปสามนะ ที่ขวาเนี่ยเอาไว้ยิงเอาไว้ยิงให้ตัวกระเด็นนะแบบแอชอะผมไม่ ไม่ตั้งป้อมยิงเลยผมไปเลยเพื่อน อ้อ แค่ป้อมแตกจริงๆการยิงนี้มันเหมือนมีชีวิตหนึ่งอะ เออโอ้ มันดูดอะดิมันดูด จริงการตั้งป้อมนี่ดีนะ ทำให้เรามีสองชีวิตจริงๆฮะ เออเมื่อกี้โดน ultimate ของ ไอ้นี่แล้วไม่ตายอะ โอเคเพื่อน เออ
A disappearing.
I like the cold.
ตั้งป้อมเลยละกันครับผมไป ไม่โดน ยิงกันเพื่อนนั่นแหละ กระสุนมันช้ากระสุนมันช้าตาย
I am ready to put on a show!
ไอ้มีมุมยิงเพื่อนโอเค จับปืน อะไรเพื่อนรอบนี้ไม่ให้แล้วโอ้แล้วแต่ผมโดนในซ้ายบนยิง <laughs> แต่รอบนี้ไม่ให้แล้วนะไอ้มาบินมายิงเงี้ย
That one hurt.
โอ้คือแบบเหมือนแบบต่างคนต่างยิงอ่ะแต่นี่มันดีนะที่มันไม่มีเรื่องเรื่อง damage ตกอะครับอืมนี่คือข้อดี ที่ใครเล่นแม่นตัวนี้แม่นๆนะสบายยิงไปเถอะเพราะว่ามันไม่มีเรื่อง damage ตกครับคือถ้ามันมีอ่ะมันจะลำบากกว่านี้เยอะครับ ตัวยิงไกลๆอย่างเงี้ยจะจะสู้ลำบากมาก เนี่ยเราตั้งป้อมเนี่ยได้เลย
A nice deep freeze.
เออ ยิงเลยครับผม ยิงมาครับนี่ชนะแล้วฮะ เออชนะแล้วครับเห็นไหมนี่ตั้งป้อมยิงเลยชิวๆ ultimate มันเกี่ยวได้หมดทีมจริงนะเออเมื่อกี้เห็นว่าตายไปสามอะเดินยิงชิวๆเลยฮะ <laughs> โคตรเดือด เดือดจริงเดือดจริงเล่นง่ายด้วยฮะไปลุยกันต่อครับรอบนี้สกอร์เท่าไหร่ฮะสิบแปด kill ถือว่าใช้ได้ครับ damage หนึ่งหมื่นดูเดือดดูเดือดดูเดือด
Three.
มาผมลุยกันต่อเฮ้ยรอบนี้มี Rocket Raccoon ว่ะโอ้ถ้าวาง แม่นๆนี่บอกเลยนะ
All you need to do is capture the mission area.
วาง ดีๆอ่ะผมนี่แบบ
Got it?
โป๊ะป้าโป๊ะป้าเลยนะ
We can pull it off.
ว้าว
I've been in worse
เราจะได้ยิงรัวๆนะ ไปครับ let's go let's go
Collecting cosmic energy.
ผมมา reload โอเค
I'll patch you up.
โอเคนี้วางจุดไอ้นี่ไว้จุดเกิดไว้
Hostile coming in fast.
Lots to destroy.
เอาเลยเพื่อน
Time for some fire.
ยิงก่อนฮะ
Looks like the mission area is yours to capture now.
ยิงก่อนครับ ยิงก่อนครับ อืมวางป้อมปืนแล้วป่ะ ไอ้นั่นน่ะยืนยิงชิวเกิน โดนอะไรอยู่วะมาเฮ้ยเพื่อนเรามาแล้ววะ อยู่ไหนอะเพื่อนไม่โผล่ให้ยิงเลย มันไม่โผล่ให้ยิงเลยอะ โถ่เอ้ย
The mission area is yours.
โอเค
Watch this place carefully.
เอออุ้ยโคตรแรง โคตรแรงเลยครับพี่ชาย ข้างบน
Take the bad guy.
ยิงให้เพื่อนไม่ยากฮะยิงอย่างนี้ไม่ยากฮะ reload บูทแบนเนอร์ฮะสวยครับ
Ah, there you are.
โอเค
No escaping us now.
โอ้ยแลกกันไป ผมเห็นแล้วนะว่าขวายิงอ่ะแต่ผมคิดว่าผมน่าจะตายผมเลยกด
Some fire.
ผมเลยกดไอรอนแมนให้ตายดีกว่า ถือว่าโอเคครับเป็นการเลือกที่ดี ถ้ารู้ว่าจะตายฮะ เอาตัวอื่นตายไปด้วยฮะดีกว่าจะได้เกิดพร้อมกัน
Hello.
เออ
Hello.
ฮัลโหล ไปครับอืม ผมยังไม่ได้ยิงเมื่อกี้คือแบบพอ ลงมาเลยเพื่อน นั่นแหละ วางป้อมปืนดีกว่า
Captured more than half mission area.
สวัสดีครับ
Keep going.
ยิงน้องไปฮะ โอเค
We can't let them take control.
โอ้เพื่อนใจเย็น
Ready again. Someone scratch my back.
ultimate เลยละกันครับผม
Jury! Executioner!
ยิงวัดปะล่ะเพื่อน
We stop, fighter.
ว่าไงครับว่าไงครับพี่ทอ ไปไหนครับพี่ทอ
Damn!
ยิงระยะไกล สบายอยู่ โอ้เพื่อนเราบูทบูท
Enemy ahead of us.
มาดิ
The area's almost yours!
มาดิผมบูทผมก็ยิงรัวๆเหมือนกัน
You are no escaping us now.
ไหนเพื่อน เออ
I have located one of our opponents.
อัดหน้าไป ตายครับ
I'm good to go.
สวยอยู่สวยอยู่
Bogey here.
มันไม่ติเมตเลยปะ
I am ready to put on a show!
จบตาย ตั้งป้อมหน่อยแล้วกันครับผม
Fighting until we have a winner!
เมตอยู่ไหนอะ ฆ่ามันเพื่อน มันฮิวมันฮิว เออเอาโดนได้วะ เออ เออ ลูกซองหน่อยเพื่อนอืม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  โอเค ยิงฉลามก่อนดิเพื่อนฉลามฉลามเออฉลามตาย ตายไปดิ วู้ อย่างเดือด ขอแค่ได้ยืนยิง ตัวอะไรก็วิ่งมาเหอะผมยิงไม่หยุด ไปครับผม
The battle starts in five,
เล่นสนุกมากเลยอ่ะ
four,
มันเป็นตัวละครที่เล่นแบบชิวๆ
three, two,
ไม่ต้องคิดเยอะ
one.
ขอให้คุณยิงโดนก็พอ
All you need to do is capture the mission area.
ไปฮะคลิกขวาไปก่อนนะเปิดมานะฮะ
Got it?
Anything that increases my firepower, I like.
เดินยิงชิวๆ โอเค มาขอ E ไว้ยิงได้เลยจริง
I have located one of our opponents.
Whoever they are, they don't look friendly.
อ่าชอบเลยฮะ
Mine's in place.
เพื่อจะวางหรือยัง เย้ยเมด อุ้ย
Spider mode!
โอ้รอเยอะรอเยอะๆอย่างนั้นชอบชอบเลย <laughs> ว่าไง ว่าไงครับ ว่าไงครับ
Firepower.
ว่าไงครับ ฮ่าฮ่า
Will grow into something
ฮ่าฮ่า
Mission area is yours!
ยิงสบายสบายฮะ
I'll patch you up.
โอเค
Everything is mine.
ฮีโร่ที่เป็นเรามีฮะ ยังไม่ต้องรีบใช้ครับ
Counting on you.
บอกเลยใครยิงมันแม่นนะตัวนี้ยิงมาเรื่อยๆอ่ะสบาย ดูดิ ไม่นอกจากบ้านอ่ะ
Battlefield ready again.
สตาร์ลอดมาสตาร์ลอดมาแล้วไงผมยิงหัวครับผม กดค้างครับกดค้างฮะโอ้โห โอ้กระสุนไม่จำกัดว่ะทุกคน
Foes have arrived.
อย่างแรง
You're welcome.
งำงำงำอุ้ยโดนงำงำอ้าโดนงำงำสวยอยู่ ยิงมาก่อนหนึ่งที เมดเลยไหมล่ะ
Judge, jury,
เอาครับผม
executioner!
เคลียร์ให้หมดครับ เคลียร์ให้หมดครับ อือหืออือหือ double kill ไป ไล่ล่าผมไล่ล่าโอ้โหถอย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 กันหมดทีมเลย ยิงแรงจัดอะไรเพื่อนอะไรยิงธรรมดาได้
Area.
ยิงธรรมดาก็ยิงได้เพื่อนมาดิ
Battlefield ready again.
ผมยิงกดค้างครับผมไม่ซีเรียส ยิงไปฮะ ไม่จำกัดแล้วโอ้ กระสุนไม่จำกัดหมดทุกคนโอ้โห มาเลยเพื่อนอือโอ้จะตายจะตาย
Yourself, you rock.
ใครทำอะไรวะ
I am ready to put on a show!
Born again! Behold
ไปแล้วเพื่อน
God of Thunder!
มาฮะตั้งป้อมหมัดหน้าไปเลยครับผม พุทธ อะไรเพื่อน
Bump in the road.
ฮะ ยิงไปครับผม
Sup?
ยิงไปครับระยะนี้ยิงชิวๆ
Spider mode!
เออ อะไรเพื่อน อะไรเพื่อน
Really like her
ยิงสบายสบายครับเรียบร้อยฮะโอ้โหจบอย่างรวดเร็วทันใจ พอเล่นตัวที่แบบเข้ามือนี่จบไวมากฮะทุกคนเรียบร้อยฮะ โคตรเดือดโคตรมันฮะ พันนิชเชอร์ครับผม ยิงมันมาก นะครับเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งตัวที่สนุกครับ
Another epic
นี่ฮะระเบิดบุ้มเข้าไปฮะ Victory ครับผม ดุเดือดดูเดือดนะฮะ ก็เป็นตัวเล่นสนุกเล่นง่ายนะถ้าคุณยิงแม่นก็เล่นแบบไม่ต้องคิดเลยเยอะอะคือ damage มันแรงจริงแถมไม่มีเรื่อง drop shot ด้วยครับทำให้ตัวละครนี้เก่งมากนะครับยืนยิงไปเลยหา position ยืนยิงให้ได้ครับ คุณจะสามารถ kill ได้รัวๆจริงๆสำหรับ The Punisher ครับเอาโอเควันนี้มาเลยแล้วกันนะฮะเจอใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผมสำหรับวันนี้เอาไว้กันทุกคน สวัสดีครับ